สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ นี่แหละ นี่แหละลำนี้แหละครับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้มาแล้วเนี่ย นี่แหละ สวัสดีครับ เจอแล้วโหสุดยอดเลยลำนี่แหละที่ ได้หงฟ้ามหาราช ระวังนะครับ ระวัง ครับนี่เป็น เรือหงฟ้ามหาราชเดินทางมาถึง แล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เรือ หงฟ้าถึงสนามว่าระวังนะครับ
ตั้ม
ระวังนะเดี๋ยวก่อน
พี่แม่ก็บอกเขาช่วยพี่ว่ะ
ตรงนี้ลำบากนิดหน่อยอาจจะต้องตีโค้งนะพ่อเนาะต้องตีโค้งหน่อย ต้องตีโค้งนิดหนึ่งท่านผู้ชม เพราะว่าทางเข้ามันจะแคบไปหน่อย
ตั้มหมดอ่ะ
ระวังนะครับ
เบิ้งให้นั่นดึงมาเลย
ไปไปไป
โอเคตอนนี้กำลัง นำเรือเพื่อจะเข้าสนาม
ไปตรงไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไปอีก
โอเค
บอกก็ต้องบอก
<laughs> เข้าแล้ว เดินทางมาจาก จังหวัดศรีสะเกษ นะครับโอเคไปแล้ว เนี่ยเพิ่งได้อันดับหนึ่งมาเมื่อ 2 วันที่เมื่อวันที่ 11 ที่สนามบ้านจันเตยนะครับ มาได้เห็นถึงพอดีเลย
เดี๋ยวเขาใส่เดี๋ยวเขาใส่เบียงเขาเลย
นี่ไงสนามถึงแล้ว สวัสดีครับ ดีใจมากเด้อเมื่อวันที่ 11 สุดยอดเลยไปนั่งดู ออกมากี่โมงครับ ออกมากี่โมงครับ
7 โมงครับ
อ๋อครับโอเคนะครับเนาะ ตอนนี้ของพระมหาราชกำลัง นำเรือลงสู่สนามท่านผู้ชม นี่สนามนะครับท่านผู้ชม บริเวณสนามกุดจงอางนั่นเอง หงฟ้ามหาราชท่านผู้ชม กำลังเตรียมที่จะนำเรือลงสู่สนามแล้วนะ ตรงนี้มันจะเป็นที่ลง ง่ายหน่อย เดี๋ยว โอเคเรียบร้อย เป็นการที่นำเรือลงสนามอย่างเรียบร้อย สุดยอดเลยครับ
ขายของตั้น
<laughs> โอเคเรือของพระมหาราชนำเรือลงสู่สนาม เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ โอเค ก็เป็นการเสร็จสิ้น ของเรือลำของพระมหาราชนะครับเพิ่ง ได้อันดับหนึ่งเมื่อสนาม จันเตยที่วันที่ 11 ที่ผ่านมานี่เองท่านผู้ชม
2566 ณ สนามอ่างเก็บน้ำกุดจงอางครับยินดีต้อนรับ ทีมเรือทุกลำที่เดินทางมาถึงแล้ว ก็ให้ท่านได้นำเรือของท่านนำลงสู่สนาม แล้วก็ท่านได้หาสถานที่พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยครับ คณะกรรมการของเราที่ได้รับมอบหมายในการ
นี่ครับบริเวณสนามตอนนี้ทีมเรือก็ทยอยเดินทางเข้ามาในช่วงเช้าช่วงแรก
หน้าที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมายนะครับ เราจะมี ประกาศการแต่งตั้ง
นะครับอันนี้
เพื่อให้รับผิดชอบแต่ละตำแหน่งแต่ละหน้าที่
น้ำนิ่งนะท่านผู้ชมน้ำไม่ได้ไหลนะสนามนี้นะครับ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก
โอเค โอ้ตายจริงแล้วเพลงดังสนั่นเลย เพชรร่องเสียวท่านผู้ชม โอเค สีเสื้อสีออกจะโทนชมพูชมพู สีสดใสทีเดียวท่านผู้ชม
เปลี่ยนเอา
นี่ครับกำลัง ลงนะครับนับจำนวนแล้วก็ จะลงไปวอร์มไปซ้อมนะครับเพื่อให้ชินต่อสนามนั่นเอง สวยงามทีเดียวนะครับ เพชรร่องเสียวท่านผู้ชมนะครับ ไปแล้ว ครับกำลังรอเชียร์หน้า สนามนะผู้ชมนำลงอันนี้เรือชื่ออะไรนะครับ
ฮะ
ชื่อเรืออะไรครับเนี่ย
นางพญาหงส์ขาว
นางพญาหงส์ขาวมาจากไหนครับผม
บ้านหนองคูนครับ
บ้านหนองคูนอำเภอนี้บอก
อำเภอหนองฮี
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอำเภอหนองฮี เมื่อกี้ชื่ออะไรลืมเลยพญา
พญาหงส์ขาว
หงส์ขาวเนาะ
หัวเรือ
นำลงอ๋อหัวเรือฝั่งนู้นเนาะโอเคครับนี่กำลังจะนำเรือลงสู่สนามเนาะพญาหงส์ขาวเนาะครับเนาะ โอ้ตอนนี้ฝีพายกำลังเตรียม อีกลำท่านผู้ชมสักครู่หนึ่ง เห็นแวบๆนู่นเรือกำลังมาอีกลำหนึ่งไม่แน่ใจว่าทีมไหนท่านผู้ชมเห็นฝีพาย เดินเป็นขบวนเป็นกลุ่มนู่นน่ะ ทางประตูทางเข้าท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องรอลุ้นดูว่าเป็นทีมไหนที่กำลังเข้ามา ครับสักครู่หนึ่ง มาจากที่ไหนเนาะเนี่ย ที่ดาคำบอน ตอนนี้กำลังที่จะนำเรือลงสู่สนามอีกลำหนึ่งแล้ว ทีมนี้รู้สึกว่าฝีพายก็น่าจะ ท่านผู้สูงอายุ ท่านผู้สูงอายุเยอะไปเนาะท่านผู้ชม โอเคกำลังนำทีมเรือลงสู่สนามแล้วนะครับ อากาศจะร้อนไปหน่อยหนึ่งเด้อ ใช่ค่อยๆมานะครับ เบาๆ เบาๆนะครับ เนาะนั่นแหละสิ แต่ละลำก็จะมีเทคนิคในการนำลงคนละแบบ บางลำเขาจะแบกเรือแล้วก็นำลงสู่เลย ไม่ต้องนำสาลี่ลงมาระวังนะครับ ด้านหน้าน่ะ อันนี้เขานำสาลี่ลงไปทั้งลำ แล้วเขาก็จะดึงสาลี่คืนมา ครับ ลำนี้เขานำสาลี่ลงไปทั้งสาลี่เลยนะท่านผู้ชม แต่บางลำก็จะหามเรือแล้วก็ ลงไปเฉพาะเรือนะครับ ครับ นี่เขาลงทั้งสาลี่เลยเขาไม่เอาเรือลง เขานำทั้งสาลี่ทั้งเรือท่านผู้ชม เทคนิคบางลำก็จะ แตกต่างกันไปในการนำเรือลงสู่สนามท่านผู้ชม จะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่แต่ละลำนั้นเขามีเทคนิคในการนำลงนะครับผม ส่วนลำนี้ เพชรหงขาวนะ เขาจะนำลง ทั้งสาลี่แล้วก็ไปปลดแก้ เชือกที่มัด ผูกติดกับ ลำเรือออกแล้วก็เขาก็จะ อันตรายนิดหนึ่งท่านผู้ชมขอบคุณมากนะครับ โอเคเด็กแต่ละลำก็จะ แต่ท่านผู้ชมระวังนะครับระวังด้วย ต้องเซฟ อย่างให้ปลอดภัยที่สุดท่านผู้ชม นี่ก็คือเทคนิคในการนำเรือลงแต่ละลำแต่ละลำก็พามาดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ ในวิธีเห็นไหม ไม่จะตะแคงไปหน่อยที่จริงการลงลักษณะนี้น่าจะ ค่อนข้างลำบาก แล้วก็ว่านำเรือลง <coughs> ครับนี่ไงมัน ทั้งสาลี่ทั้งเรือลงไปแล้ว วิธีนี้ผมว่าน่าจะ ยุ่งยากกว่าเอาเรือเฉพาะลำเรือ ลงสู่สนามนะแต่อยู่ที่ฝีพายเยอะด้วย ถ้ามีทีมฝีพายช่วยกันยก ก็จะ น่าจะง่ายกว่านะ แต่ไม่เป็นไรครับเทคนิคแต่ละท่านก็จะ แตกต่างกันไปขอให้ลง ลำได้สำเร็จก็โอเคแล้วก็โชคดีแล้วท่านผู้ชมครับ ครับ ครับ โอเคตอนนี้ก็ ฝีพายกำลังแกะปลดเชือกที่ผูกยึด นำออกนะครับเพื่อที่จะให้เรือ ลงสู่ลำสนามอย่างเรียบร้อยนะครับ ยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชมยังไม่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยว กำลังหาวิธีที่จะ นำเรือลงสู่ให้เรียบร้อยนะครับแกะเชือกปลดเชือกทุกจุด ให้เรียบร้อยซะก่อนนะท่านผู้ชม มาดูบรรยากาศ เทคนิคในการนำเรือลงสู่สนามแต่ละทีมแต่ละลำก็จะแตกต่างกันนะครับ โอเคตอนนี้กำลัง ยก เรียบร้อยโอเค <laughs> สุดยอดเลยนี่แหละคือพามาชมบรรยากาศ แต่ละจุดแต่ละท้องที่แต่ละโอ้เขาปลดอันนี้วางลงได้ตัว แต่ละสนามก็พื้นที่ลงก็อาจจะแตกต่างกันไปนั่นผู้ชม พาชมบรรยากาศ เก็บตกขอบสนามให้ชมกันนะครับ ตอนนี้นำสาลี่ขึ้นนะครับพ่อครับเรือลำนี้อายุกี่ปีแล้วครับผม เรือลำนี้อายุกี่ปีแล้วครับผม
ไม่รู้เลยถามคนนี้ดูสิ
เหรอคนไหนรู้ลำนี้อายุกี่ปีแล้วครับผมอายุเท่าไหร่แล้วเรือลำนี้ครับ
จักผู้ยัก
<laughs> จำไม่ได้แต่เป็นเรือเก่าแก่เนาะ
อืม
อ๋อ10 กว่าปีก็ต้องถึงแน่นอนนะครับ
กาว่า20 กว่าปีไปเลย
อ๋อครับนี่กำลังนำสาลี่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมเนื่องจาก เมื่อสักครู่ทีมฝีพายก็ นำลงทั้งสาลี่ทั้ง เรือลงก็ต้อง ดึงขึ้นนะครับตอนนี้เรือก็ไปนู่นเรือนะครับ สำหรับนี้ก็คือสาลี่นำขึ้นฝั่งเราไปเก็บ ในลำดับต่อไปท่านผู้ชม ต้องพาเก็บบรรยากาศทุกช็อตนะครับตั้งแต่เรือลงตั้งแต่ เอาสาลี่ลง ไม่อะ <laughs> ล้มเลย อ้าวโกยติดไปแล้วต้นไม้ต้นนี้นี่ล้มไปเลย ครับนี่คือ บรรยากาศนะครับเช้าๆที่สนามกุดจงอ่างนั่นเอง พามาชม ก่อนที่จะเริ่มแข่งขันวิธีการนำเรือลงสู่สนามก็จะเป็นลักษณะนี้ท่านผู้ชมโอเค คงจะขอเก็บภาพบรรยากาศ ช่วงนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพราะเรือบางลำก็ยังเดินทางมาไม่ถึงสนามเลย นะครับโอ้ อันตรายนี่นะท่านผู้ชมอันตรายมากเลย เพราะว่าการ ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง safe <coughs> ต้อง safe กัน จริงๆเที่ยวนี่แหละคืออุปสรรคในการนำเรือลงสู่สนามแต่ละลำก็จะแตกต่างกันไป ถ้าเรือไหนทีม ฝีพายเยอะก็ยกขึ้นลงเลย ก็จะไม่ต้องนำสาลี่ลงนะครับ แต่บางลำก็อาจจะมี ทีมงานจำกัดไม่เพียงพอก็ ด้วยการวิธีที่นำสาลี่ลงไปด้วย ก็อย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้ท่านผู้ชม เรือลำนี้ก็ นำสาลี่ลงไปทั้งลำเลย แล้วไปปลด เรือในน้ำ นะครับ สาลี่ก็ใหญ่เรือก็ใหญ่ลำบากจริงๆลำนี้น่าเห็นใจท่านผู้ชม โอเคเรียบร้อยลงไปเก็บ อย่างปลอดภัยนะท่านผู้ชม
แม่ออกมาอยู่